เปิดตัวดาราหนุ่มที่ยอดฟอลไอจีทะลุ ห้าสิบ ล้านคนเร็วที่สุดในโลก คิมแทฮยอง หรือ V BTS สร้างสถิติใหม่มีผู้ติดตามอินสตาแกรมถึง ห้าสิบ ล้าน follower เร็วที่สุดในโลก ทั้งในฐานะบุคคลและศิลปินเคป๊อป โดยใช้เวลาเพียงแค่ แปด เดือน ก่อนหน้านี้ วีเคยทำสถิติ Guinness World Record มาแล้ว โดยการเป็นผู้ที่ได้รับการติดตาม หนึ่ง ล้านและ สิบ ล้าน เร็วที่สุดเมื่อเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ด้านแฟนๆ ร่วมแสดงความยินดีติดแฮชแท็ก แฮชแท็ก แทฮยอง อินสตาแกรม ห้าสิบ เอ็ม และ Iconic ที เอช วี ห้าสิบ Million จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งและสอง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่แฟนๆทั่วโลกปลื้มใจ